สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มาพบพ้อกับพี่นี่อีกแล้วใน ตอนเช้าของวันอาทิตย์จ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็ออกกำลังกายแล้วสองชั่วโมงค่ะ ออกกำลังกายแล้วพี่นี่ก็สิมากินกาแฟค่ะพี่น้องค่ะ กินกาแฟ กาแฟพี่แล้วใส่เทิงของเขาพี่แล้ว จังสิเห็นแม่นบ่จ้ะ เอาจังซี่ล่ะจ้ะเห็นอยู่เนาะ กาแฟของพี่นี่กะสิมี นาวคือเก่า ก่อนสิออกกำลังกายพี่นี่ก็กินคอลลาเจนค่ะกินคอลลาเจนนั่นสองซ้อน ออกกำลังกายแล้วตอนออกกำลังกายกินชา กินชาขับไขมันจ้ะพี่น้องตอนออกกำลังกาย น้ำยาหลายหลายบักนาว พี่นี่สิไปเก็บมาไว้อีกอยู่เพราะว่าเบิดแล้ว หลังจากนี้ หลังจากกินกาแฟแล้วพี่นี่ก็สิไป เอาปุ๋ยหมักเอาปุ๋ยหมักไปฝังเนาะค่ะเนาะ หรือสิไปกวาดบ้านก่อนก็ได้กวาดอันใบไม้ร่วงเยอะเยอะพี่น้องค่ะ พี่นี่กับภารกิจแบบรัดโต อ่าดูแลตัวเองไปนำค่ะพี่น้องบ่บ่มีการขาดบ่มีการเกิน พี่นี่ต้องเฮ็ดควบคู่กันไปบ่แม่นว่า เฮ็ดจังหนึ่งขาดจังหนึ่งบ่มีเด้จ้ะต้องเฮ็ดควบคู่กันไป อันนี้พี่นี่ก็เตรียมอาหารเสริมแล้วจ้ะสิไปกินอาหารเสริมมื้อนี้พี่น้อง มีโปรตีนมีกล้วยสองลูกแล้วก็จะมีถั่ว วันนี้จะเป็นถั่วอะไรก็ค่อยจะจะจะตัดสินใจเอาจะเป็นถั่วเหลืองหรือจะเป็นถั่วดำหรือจะเป็นถั่ว เขียวก็ว่ากันไปแล้วแต่ แล้วแต่สิตัดสินใจเพราะว่าพี่นี่นึ่งไว้แล้วใส่ตู้แช่ไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ซุมื้อเดี๋ยวนี้ขนาดออกกำลังกายแล้วยังบ่ทันแจ้งเด้อจ้ะพี่น้องอีกประมาณสามสิบนาทีพู้นล่ะจั่งสิแจ้ง แบบนี้ทุกวัน เพราะว่าเราสิมีเวลากวาดบ้านกวาดช่องนำนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ วันทั้งวันที่เรามีอยู่นี่มันสิเฮ็ดอิหยังก็ได้พี่นี่สิเฮ็ดอิหยังก็ได้เพราะว่าพี่นี่ ทำภารกิจกิจส่วนโตแล้วแล้ว จ้ะ กาแฟกลมกล่อมด้วยน้ำผึ้งและมะนาวเขาว่ากินแล้วมีสุขภาพดี ช่วย ชะลอ ช่วยยับยั้งการ ช่วยยับยั้งการไขมันจับโตบ่หรือจังใด นี่ล่ะ บ่แม่นเผาผลาญดอกจ้ะพี่น้องพี่พี่นี่ ฟังมาแบบเผินๆ ให้ความรู้พี่น้องไปผิดๆก็บ่ดีเด้ <laughs> พี่นี่ก็กินไปเพราะว่า ทุกอย่างที่มันดีนะพี่นี่ก็จะเอามา มาใช้ มื้อนี้พี่นี่สิไปเฮ็ด ริมสนาม ช่วงข้างหน้า มื้อนี้ก็แล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แล้วแล้วก็สิตัดแกงแต่งกิ่งของเฟื่องฟ้าที่มันเป็นสวนหย่อมอยู่ข้างหน้านำถ้าเป็นไปได้ถ้าบ่ค้านก่อนเด้จ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นพี่นี่ก็สิเฮ็ดช่วงข้างหลัง ช่วงข้างหลังก็สิประมาณมื้อนึงก็สิบ่แล้วอยู่บ่จ้ะหรือสองมื้อประมาณนี้แล้วก็พี่นี่ก็สิตัดเพราะว่า หญ้าตัดบ่ได้เวลาถ้าฝนตก บ่ได้จ้ะพี่น้องต้องรอให้ฝนแบบว่า ต้องรอให้ฝนหยุด สนิทแล้วก็แห้งประมาณจักมื้อนึงประมาณนี้จ้ะ ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังเฮ็ดอันขอบสนามให้มัน ถ้าตัดมาแล้วสิต้องเฮ็ดเลยขอบสนาม ถ้าสมมุติว่าบ่เฮ็ดก่อนเราก็ต้องมาเฮ็ดทีหลังเหมือนเดิม ความหมายมันเหมือนเดิมถ้าเฮ็ดก่อนมันสิดีอีกอย่างคือว่า หญ้าเราสิได้เก็บไปในโต หญ้าที่เราตัดไว้แต่ว่าพี่นี่ก็ใส่กะตะกร้าดอกว่า พี่นี่ใส่ตะกร้าเพราะว่ามันหลายฝนตกแห้งบัดนี้ต้นไม้มันก็สูงหญ้ามันก็สูงบ่สามารถสิถิ่มไว้ในสนามได้จ้ะพี่น้อง ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็เป็นไปตามสเต็ปเป็นไปตามเป้าหมายของพี่นี่ตั้งไว้ แล้วบัดบัดที่นี่พี่นี่ สิ แฟนว่าสิไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเดือนปีหน้าวันที่เอ่อบ่แม่นวันที่ดอกเดือนเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาจ้ะพี่น้องสามเดือนตายตายตายต้นไม้ของพี่นี่สิบ่ตายเบิดติ แล้วบัดนี้ พี่นี่ก็สิหาหม้องใดออกกำลังกาย แต่ว่า สระว่ายน้ำอยู่ข้างๆบ้านของคุณคุณแม่ย่าจ้ะ สระใหญ่ๆเด้จ้ะพี่น้องสระสำหรับอ่า สำหรับอิหยังก็เขาว่า ประชากรของ ของหมู่บ้านนั่น คือกอมมุ่นนะคะเขาเอิ้นว่ากอมมุ่นเนาะคล้ายๆกับอำเภอจังซี่นะจ๊ะพี่น้องคะ คล้ายๆกับเทศบาลประมาณนั้นสิ แล้วก็ ทุกคน สามารถที่จะไปเล่นได้แต่จ่ายถูกบ่ได้จ่ายแพงค่ะพี่น้องประมาณเท่าไหร่อาจเขาอาจจะบ่เปิดก็ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้อง พี่นี่ก็ถ้าสมมุติเปิดได้นี่มันก็มีฟิตเนสอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะอยู่บ่ไกลจากบ้านคุณย่าจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่ประมาณย่างไปประมาณจักสิบนาทีบ่ถึงซ้ำซะเนี่ยเพราะว่าอยู่ไกลคัก พี่นี่ก็สิขอสามีไปบางที่สามีก็สิไปนำก็สิไปสระว่ายน้ำพี่นี่สิเฮ็ดเป็นสามเดือนนี่สินะจ๊ะเฮ็ดอัน เอ่อจ่ายสามเดือนไปเลยที่พี่นี่ไปสวิตนะพี่นี่สิจ่ายสามเดือนในการไปออกกำลังกายอยู่อยู่ข้างบ้านคุณย่าค่ะพี่น้องค่ะบ่ไกล บ่ไกลจากบ้านผัวเก่าพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วบัดที่นี่พี่นี่ก็ใช้เวลาในการออกกำลังกายคือเก่าผัวก็สิพาไปย่างอยู่บนนั่น อยู่บนสวนองุ่นหม่องเก่านั่นล่ะหม่องเราเคยพาไปนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แบบว่าสุดๆเลยคือกันแบบปีนปีนสุดๆเลยค่ะ ปีนอันปีนอันเขามันเป็นดินเนาะค่ะเนาะเขาดิน เพิ่นพาไปย่างดูอยู่อันย่างขึ้นชันๆเลยจ้ะพี่น้องในสวนองุ่นเพิ่นพาไปเดี๋ยวพี่นี่ก็สิขอให้เราพาไปคือกันแต่ว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ พี่นี่บ่อยากไปหน้าหนาวเพราะอิหยังฮู้บ่เพราะว่าหน้าร้อนบ้านเฮามันสิบ่ได้ดูแลต้นไม้หลาย เพิ่นผู้จ้างมาเฮาก็สิบ่ได้ดูแลหลายเพิ่นก็สิบ่ได้ดูแลหลายเพิ่นก็สิบ่ได้แบบว่าเฮ็ดงานหลายน่ะจ้ะพี่น้องห่วง ห่วงเขาเจ้าห่วงกับพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะจ้ะสิเอาพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะมาเฮ็ด พี่นี่ก็ ปล่อยว่างจักหน่อยตอนไปจักสามเดือนจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็สิได้แบบไปเที่ยว ไปเที่ยวสวิตแล้วก็ถ่ายทอดเอ่อ ถ่ายวิดีโอเขาลงคลิป YouTube ประมาณสิพี่นี่ก็สิไปค่ะไปแน่นอน ตัดสินใจแล้วไปแล้วก็สิไปถ่ายทำวิดีโอมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ของน้องพี่นี่ให้ได้เบิ่งพื้นที่ สถานที่ของอันของของ อ่าพี่นี่ไป สิได้แบบสวยๆเลยจ้ะพี่น้องคือในหนังเลยสวยคักแต่ว่าหม่องพี่นี่ไปนี่สิบ่ใครมีคนไปเพราะว่าหยังติ เขาสิบ่ให้ปลูกบ้านอยู่เทิงข้างบนเด้จ้ะพี่น้องค่ะหม่องที่ไปน่ะเขาเขาอ่า สงวนป่าสงวนน่ะไปพี่น้องแต่ว่า อ่า ปู่ของของสามีเพิ่นไปปลูกไว้ตั้งแต่เขาบ่ทันสงวนจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยสามารถสิ เขาเขาบ่เอาถิ่มเขาบ่ให้รื้อออกแม่จ้ะพี่น้องเขาให้เก็บไว้ บัดนี้ คนก็ว่าบ้านเทิงนั้นบ่มีดอกตูบ่ต้องเว้าดอกว่าบ้านเทิงนั้นมีคนวางสีฝรั่งก็เว้าเด้พี่น้องค่ะว่า ว่าป่าสงวนสิบ่สามารถปลูกบ้านปลูกหยังแต่ว่าพี่นี่ขึ้นไปหลายเทื่อแล้วจ้ะสวยมากธรรมชาติมากพี่น้องค่ะแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ไม่มีรถวิ่ง ก็สิวิ่งประมาณนั้น มื้อละเที่ยวค่ะพี่น้องรถบัสแต่ว่าเขาก็มีมีร้านอาหารอยู่ข้างบนสองร้าน แล้วก็เขาสิเป็นหยังจะมีร้านอาหารบัดตีพี่น้องเทิงเขาเพราะว่าถ้าคนขึ้นไปแบบว่า ไปท่องเที่ยวไปหยังสิมันมีร้านอาหารให้คนกินจ้ะพี่น้องพี่นี่ได้ไปแล้ว มันมีเขื่อนมีหยังข้างบนนำจ้ะ อากาศออกซิเจนนี่หลายหลายหลาย พี่นี่ขึ้นไปพี่นี่สิไปหายใจออกคักๆแล้วก็สิไปถ่ายทอด ถ่ายวิดีโอให้ฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องคะ ช่วง ช่วงนั้นตอนพี่นี่ไปนี่ดอกไม้ป่าคือสิเต็มป่าแล้วล่ะจ้าพี่น้องเป็นพื้นยาวไปเลย บนภูเขา แล้วการ ประมาณนั้น เจ็ดสิบเซนติเมตรนี่ล่ะ ประมาณเนาะค่ะเนาะหญ้ามันขึ้นเพียงกันเบิดเลยสีแดงสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีหยังเต็มไปเบิด นำป่า พี่นี่ก็สิไปถ่ายทอดไปถ่ายอันวิดีโอฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ของพี่นี่ได้ ได้เบิ่ง คันพี่นี่บ่เปลี่ยนใจก่อนนี่น่ะพี่สามีพี่นี่เพิ่นอยากให้พี่นี่ไปแฮงแต่ว่าพี่นี่ก็ไปอยู่สิบเก้ายี่สิบปีแล้วจ้ะสวิตแต่ว่าเราอยากให้ไปนำเราคิดฮอด เราคิดฮอดเรา ปีนี้เราว่า เราสิมาเดือนหน้าเนาะค่ะเนาะเราว่าเราสิอยู่ปีครึ่ง แล้วเราสิเอาพี่นี่ไปนำสามเดือนแล้วก็กลับมาพร้อมกันพร้อมกันค่ะพี่น้อง นี่แหละชีวิตของพี่นี่ก็ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเอ่อโปรแกรม โปรแกรมตอนเช้าตื่นขึ้นมาตีสองห้าสิบ พี่นี่ก็ เตรียมตัวอิหยังแล้วเขาไปทำไปเข้าไปในสิบนาทีในการเตรียมตัวจ้ะพี่น้องสิบนาทีในการเตรียมตัวเข้าไปในห้องออกกำลังกาย ทุกเช้าบ่ทุกเช้าตอนนี้พี่นี่เฮ็ดสองวันแล้วพักวันเดียวสองวันแล้วพักวันหนึ่งสองวันแล้วพักวันหนึ่งแต่ว่า วันที่เมื่อใดที่ออกกำลังกายตอนเช้าตอนบ่ายพี่นี่ก็อยากออกอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เดินหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นตอนเย็น แล้วก็ทำภารกิจอะไรก็ได้ เฮ็ดสิปลูกดอกไม้หรือสิตัดหญ้าหรือสิเฮ็ดหยังกะกะ กะเป็นช่วงของมันหลังจากออกกำลังกายแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พี่นี่ก็สิถ่ายทอดสดเออบ่แม่นค่ะพี่น้องว่าแต่ถ่ายทอดสดขอโทษหลายๆถ่ายวิดีโอแล้วก็ออก เวลาพี่นี่ตัดหญ้า พี่นี่ตัดหญ้าสองในพื้นที่สองไร่แต่ว่าก็บ่ถึงสองไร่ดอกที่ว่ามันมีบ้านมีหยังแล้วเนาะค่ะเนาะมีบ้านมีหยังมันก็น้อยลง พี่นี่ตัดบ่ถึงชั่วโมงค่ะพี่น้องบ่ถึงชั่วโมงเบิดนี่เบิดเบิดเบิดในบริเวณบ้านของพี่นี่นี่ค่ะเพราะว่าพี่นี่ก็ปลูกต้นถั่วบราซิลนำเนาะค่ะนะ มันก็สิบ่ได้ตัดหญ้าถั่วบราซิลบ่ได้ตัดหญ้าค่ะเป็นดอกเป็นหยังก็สวย สวยแบบบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยแต่ว่าต้องเอาหญ้าให้เขาก่อนประมาณเดือนสองเดือนอิหยังประมาณสิจ้ะพี่น้องพี่นี่เอาเจ็ดแปดเทื่อแล้ว แล้วบัดหลังจากนั้นก็โดนๆเทื่อนึงจังซี่ค่ะพี่น้องมันก็สิมีหม้องตัดหญ้าก็บ่หลายพี่นี่ก็สิตัดประมาณ ก็ประมาณชั่วโมงบ่ถึงดอกบ่ถึงชั่วโมงดอกค่ะพี่น้องพี่นี่เฮ็ดคนเดียว พี่นี่ตัดเอง บ่จ้างคนค่ะเพราะนะเพราะว่าขนาดสามีพี่นี่ยังตัดบ่ถูกใจเลย <laughs> ยามเรามาเพราะว่าเราบ่ตัดแบบว่าเนียบแหมค่ะ เวลามองมองมองมุมมองหยังเราสิบ่เอาเบิดจังซี่นะจ๊ะพี่น้องพี่นี่ก็พยายามเอาให้มันเบิดพี่นี่ บอกแล้วว่า ข่อยใกล้สิมาแล้วล่ะข่อยสิมาเฮ็ดให้ดอกว่าซั่นว่าพี่นี่ก็สิเฮ็ดขอบสนามเราก็สิอั่น เราก็สิตัดหญ้าค่ะพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็เมามอยตอนเช้าๆ morning กาแฟค่ะพี่น้อง morning กาแฟ ถ้าแม่นภาษาฝรั่งเศสก็ matin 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 คือตอนเช้านะคะภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษก็ morning ภาษาฝรั่งเศสว่า matin matin café café คือกาแฟนะคะ กาแฟภาษาฝรั่งเศสค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel กะ มีคลิป สดชื่นสดชื่นหลังจากออกกำลังกายแล้วค่ะพี่น้อง พี่นี่กะดื่มกาแฟมะนาวน้ำผึ้งผสมกันสามอย่างแล้วกินเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง กินแล้วแล้วพี่นี่ก็สิไปฝังปุ๋ยหมักใส่ในสวน จะเอาปุ๋ยหมักใส่ ใส่พืช พืชผลของพี่นี่จะเป็นปุ๋ยหมักเบิด โอเคค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel กสิ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่ในเด้อค่ะ ฝากความรักและความห่วงใยให้พี่น้องทั้งหลายที่ดูคลิปของพี่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ